ครับประธานคณะอนุกรรมาธิการศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาขบวนการค้ามนุษย์บัญชีม้าและคอลเซ็นเตอร์นะครับวันนี้มีความคืบหน้าในการประชุมคณะอนุกรรมาธิการมารายงานให้กับพี่น้องประชาชนผ่านทางพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบร่วมกันนะครับ วันนี้ทางคณะอนุกรรมาธิการของเราได้มีการเชิญทางธนาคารแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ธนาคารพาณิชย์มาร่วมประชุมกันเพื่อหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องของบัญชีม้าที่เป็นเราเรียกกันว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการ หลอกลวงพี่น้องประชาชนคนไทย แล้วก็ถ่ายเทเงินไปยังปลายทางของขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญในประเทศไทยนะครับ ก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ทางสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยได้มีการอัปเดตความคืบหน้าในการที่จะแก้ไขปัญหา โดยหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่2ประเด็นที่มีการตั้งต้นไว้ก็คือเรื่องของการหลอกลวงประชาชนโดยใช้ช่องทางการธนาคารเนี่ยจะมีอยู่2ช่องทางก็คือทางช่องทางที่ไม่ทราบว่าเกิดขึ้นหรือช่องทางแอปดูดเงิน ตรงส่วนนี้ทางธนาคารได้ทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมธนาคารไทยเนี่ยได้รายงานว่าตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่ให้ความสำคัญเป็นหลักในการที่จะระงับไม่ให้เกิดขึ้นนั่นหมายถึงเรื่องของการใช้การรีโมทเข้ามาใน แอปพลิเคชันมือถือของคนไทยแล้วก็ควบคุมการโอนเงินรวมไปถึงการที่มีการใช้วิธีการหลอกต่างๆนะตรงส่วนนี้ก็จะให้ความสำคัญล่าสุดเนี่ยก็แจ้งว่าได้มีการลดความเสียหายตรงส่วนนี้ลงไปได้เป็นจำนวนมากจนถึงขั้นไม่มีเลยได้ในระดับหนึ่งแล้วในรอบเดือนที่ผ่านมาซึ่งตรงส่วนนี้เราเองจะติดตามขอเอกสารหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมต่อไป กับส่วนที่2คือการถูกหลอกให้มีการโอนไม่ว่าจะเป็น romance scam แล้วก็เป็นเรื่องของการหลอกลวงข่มขู่ ว่าแสดงตนเป็นเจ้าที่ตำรวจตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ค่อนข้างยากที่ทางธนาคารเองก็กำลังหาวิธีในการรับมือเรื่องนี้อยู่เหมือนกันโดยวัตถุประสงค์หลัก ในการพูดคุยวันนี้เนี่ยเพื่อทำให้หามาตรการในการป้องกันสกัดกั้นการโอนเงินเหล่านี้ให้ได้ แม้จะเป็นการโอนเงินโดยสมัครใจแต่เราก็ทราบกันดีว่าเป็นกระบวนการที่ทำให้เหยื่อเนี่ยหลงเชื่อหรือถูกหลอกให้หวาดกลัวจนโอนเงินซึ่งก็เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะสุดท้ายปลายทางก็ได้รับเงินผ่านเส้นทางการโอนเงินจากธนาคารเช่นกัน โดยทางสมาคมธนาคารไทยให้ข้อมูลว่าจำนวนเคสหลังจากมีการดำเนินมาตรการเนี่ยลดลงไป 20% ในรอบเดือนที่ผ่านมานะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยก็ต้องร่วมกับการร่วมมือกับอีกหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร่วมมือกับแอปพลิเคชันต่างๆ OS ต่างๆโดยเฉพาะทางฝั่งของ Google Android นะครับที่ จะช่วยกันทำให้การระงับการ Remote Access เข้าไปได้นะครับ แล้วก็เรื่องของการระงับ การสกัดกั้นบัญชีต่างๆที่เป็นบัญชีม้าเนี่ยตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปค่อนข้างมากแต่ ก็ยังมีปัญหาอยู่หลายอย่างแม้จะมีการระงับลูกค้าใหม่ที่เข้ามาเป็นบัญชีม้าได้บ้างแต่ว่าตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องการที่ใครที่มีบัญชีก็เรียนผ่านพี่น้องสื่อมวลชนไปยังพี่น้องประชาชนด้วยว่าใครที่มีบัญชีไม่ได้ใช้เนี่ยก็อาจจะมีคนมาติดต่อขอซื้อไปเป็นบัญชีม้าเขาเรียกกันว่าม้านอนตรงส่วนนี้ก็กำลังเป็นเป้าหมายใหม่ไปได้ค่อนข้างยากพอสมควร ที่สำคัญที่เราได้ข้อมูลมาคือ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิด มีการโอนเงินผ่านบัญชีและยังคงอยู่ในระบบธนาคารเนี่ยทางสมาคมธนาคารไทยยืนยันว่าสามารถสกัดกั้นได้ถึง 95% แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นส่วนของการโอนไปอยู่ในคริปโตเคอเรนซีซึ่งเป็นรอยต่อที่ต้องหาความร่วมมือร่วมกัน ว่าจะสกัดกั้นอย่างไรเพราะว่าทางสมาคมธนาคารไทยก็แจ้งว่าได้มีการพูดคุยเวิร์กช็อปกับทางกลุ่มของบริษัทที่เป็นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยไปเพียงไม่กี่ครั้งแล้วก็ยังทำให้หาข้อสรุปที่ชัดเจนในการสกัด การโอนเงินไปยังคริปโตเคอเรนซีไม่ได้มากนักก็อาจจะต้องมีการเชิญทางกลต.และสมาคมที่เกี่ยวกับหรือบริษัทที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมาพูดคุยกันต่อไปในอนาคตทั้งนี้ในอนุกรรมาธิการเนี่ยก็มีบางท่านได้มีการเสนอว่าให้มีการติดตามโดยทางธนาคาร อาจจะต้องมีการติดต่อขอซื้อ ระบบ ที่เป็นระบบออนไลน์หรือ AI ที่ใช้ในการติดตามและสกัดกั้นการโอนเงินแบบที่เป็นลักษณะเฉพาะเช่นโอนแบบหลักวินาทีเป็นจำนวนเงินมากๆเนี่ยจะทำอย่างไรได้บ้างรวมถึงการ track การโอนไปยังคริปโตซึ่งต่างประเทศเนี่ยมีใช้แต่ของไทยเนี่ยเท่าที่คุยวันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการใช้ระบบหรือซื้อระบบนี้มาใช้อย่างเป็นจริงเป็นจังเท่าใดนะ ซึ่งรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็จะขออนุญาตให้ทางอนุกรรมาธิการที่มีการเสนอพูดคุยต่างๆได้มีการนำเสนอเนื้อหาของการพูดคุยวันนี้กับทางสื่อกับทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเดี๋ยวขอเริ่มจากทางท่านณัฐกิจนะครับ
วันนี้ผมจะมาให้แค่ข้อมูลเกี่ยวกับทางธนาคารความคืบหน้านะครับในตอนนี้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยกับสมาคมธนาคารทั้งหลายเนี่ยครับ มีกระบวนการมาตรการต่างๆในการให้ความร่วมมือนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าดูโมเดลของทางสิงคโปร์เนี่ยก็เป็นการให้ความร่วมมือทั้ง3ส่วน4ส่วนหลักๆก็มี call center ใช่ไหมครับมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีปปงใช่ไหมครับแล้วก็มีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการ เป็นกลุ่มผู้เสียหายนะครับ ส่วนธนาคารแห่งประเทศไทยตอนนี้เนี่ย มีการตั้งสมาคมขึ้นมานะครับ โดยให้ความร่วมมือกับ ธนาคารอื่นๆในเครือนะครับ โดย ถูกเรียกว่า CRF นะครับ ก็คือ Central ขอโทษครับ CFR นะครับ Central Cost Registry นะครับ ก็คือเป็นการมอนิเตอร์นะครับ การประชุมร่วมกันนะครับ โดยการสามารถเทรดนะครับเงินต่างๆนะครับ ในการโยกย้าย ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าการทำงานดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดอยู่บางอย่างนะครับในการทำงานร่วมมือกับระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็ปปงนะครับเนื่องจากว่า เพียงแค่ได้มองเห็นถึงการไหลของโฟลว์เงินและก็การเทรดเท่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเงินเหล่านี้มันถูกโยนออกไปยังกระเป๋าเงินที่เป็นดิจิตอลแล้วเนี่ยซึ่งเป็นคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ไม่สามารถที่จะติดตามได้ใช่ไหมครับกับอย่างที่สองก็คือตอนนี้ทางธนาคารสมาคมธนาคารเองเนี่ยก็ให้ข้อมูลมาว่า ถ้าหากว่าการทำงานร่วมมือกันระหว่างผู้เสียหายตำรวจนะครับล่าช้าเนี่ยตอนนี้ทางสมาคมธนาคารเนี่ยก็ตกลงกันว่ามี template ขึ้นมา1 template นะครับโดยมีผู้รับผิดชอบเป็นสอทนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าจะทำการขอข้อมูลต่างๆไปยังธนาคารเนี่ยธนาคารก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะครับก็ไม่เกิน 3 ถึง 4 วันเท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยผมจะให้ทางท่านพันตำรวจโท ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับขอบคุณครับ
มวลชนนะครับผมพันตำรวจโทธีรวัฒน์ปัญญาธรรมกุลนะครับก็เป็นที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการนะก็ต่อเนื่องนิดนึงนะครับ
นี่ รูปที่ถ่ายมากล้องนี้แต่ถ่ายกลางแดด
ปัจจุบันถึงแม้จะมีการ ร่วมมือกันระหว่างธนาคารกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแต่เราก็จะพบว่า
ผู้ชายไม่ดู
อยู่ในแค่เฉพาะส่วนระดับกองบัญชาการสอทนะครับ แต่ว่าพี่น้องนะครับประชาชนที่ไปแจ้งความนะครับ
เป็นดู
ที่โรงพักหรือสน.ที่เป็นท้องที่เกิดเหตุ
ไม่น่า
ก็ยังไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือในส่วนนี้นะครับ
ตอนเหตุ
ก็อาจจะทำให้การดำเนินงานเนี่ยการขอ statement นะครับของคนร้ายนะครับ หรือแม้กระทั่งการขอข้อมูลบัญชีนะครับ
อืม
ก็เป็นไปด้วยความล่าช้าเช่นเดิมนะครับ ก็อันนี้อาจจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขในส่วนนี้ครับ แล้วก็ผมอยากเสริมตรงนี้ครับ ในเมื่อ
ไม่ทำ
ทุกวันนี้นะครับ บัญชีม้าก็เกิดจากธนาคารนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้มีข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับธนาคารนะครับ ก็อยากจะ ส่งสัญญาณนะครับไปถึงทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ รวมถึงสมาคมธนาคารนะครับ ให้มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับว่า ธนาคารใดนะครับ ธนาคารพาณิชย์ใดนะครับ ที่มีข้อมูลบัญชีม้ามากที่สุดนะครับ และธนาคาร ใดนะครับที่ให้ความร่วมมือในการ ป้องกันนะครับเกี่ยวกับบัญชีม้านะครับ
มันนี่
หรือให้ความร่วมมือนะครับ ในการแก้ไขปัญหาบัญชีม้านะครับ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ในการ เลือกที่จะเปิดบัญชีกับธนาคารนั้นๆนะฮะขอบคุณครับ
มัน
นอกจากที่ท่านประธานแล้วก็คณะอนุกรรมาธิการได้กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะครับ ทางคณะอนุกรรมาธิการยังได้พูดถึงเรื่องของ ขั้นตอน การเปิดบัญชี เนื่องจากว่าขั้นตอนการเปิดบัญชีเนี่ย เป็นจุดแรกเริ่มและเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการบัญชีม้า แต่วันนี้หากเราไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเราจะพบว่าสภาพปัญหาหน้างานขั้นตอนการคัดกรองและป้องกัน
แต่ถ้า เขียนปุ๊บเลย
ยังไม่มีมาตรฐานเพียงพอ
มันจะรับ
และได้รับเสียงสะท้อนจากเจ้าพนักงานธนาคารหลายๆที่ ถึงสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากตัวของพนักงานเองนั้น ไม่ได้มีไกด์ไลน์ไม่ได้มีมาตรฐานการทำงานที่เป็นลักษณะเดียวกัน แต่เมื่อ มีผู้ร้องขอให้เปิดบัญชีก็ต้องทำตามหน้าที่ โดยตั้งอยู่บนความเสี่ยงที่อาจจะถูกร้องเรียน หรือถูกกลั่นแกล้งได้ ตอนนี้ คณะอนุกรรมาธิการเลยได้เสนอ ก็ได้จัดทำข้อเสนอแนะ
เราซื้อจากแอปตอนหนูซื้อ
และได้นำเสนอแนวทางการ
Shopee
standardize มาตรฐานตัวนี้ขึ้นมา ตั้งแต่การกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆ
อืม
เพื่อให้การทำงานของเจ้า
ใช่
พนักงาน
ที่ร้านน่ะน่าจะของแท้พี่
ทำได้ อย่างเต็มที่และเป็นมาตรฐาน
ที่ร้านทั่วไปไม่ใช่แบบ
โดยให้ความสำคัญกับการคุ้มครองการทำงานของ
ที่ศูนย์ลอโต้
พนักงานโดยสุจริตใจ
พวกเหมือน
เพื่อให้เขาสามารถคัดกรอง
อืม
ตัวของประชาชนที่เข้ามาร้องขอที่อาจสุ่มเสี่ยงหรือตกเป็น
ตอนหนูซื้อจาก Shopee
ผู้ให้ เจ้าของบัญชีม้าได้
แต่ว่าเป็นร้านที่อยู่ตรง MBK
ตรงนี้ก็ได้พิจารณาเพิ่มเติมแล้วก็ได้นำเสนอไปโดยได้รับทราบ
ร้านที่ร้านแล้วเขาบอกว่าโอเคแล้ว
จากทางธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทยครับว่า
แต่มันไม่ได้เข้ามาใน Shopee อืม
เขาเองก็เล็งเห็นข้อปัญหานี้และจะมีมาตรการ ที่จะออกมาในช่วงกลางปีแล้วก็ไตรมาส 3 ต่อไป
ครับก็ขอเรียนอย่างนี้ครับคือในมาตรการการแก้ปัญหา
ไม่ เอาที่
เรื่องบัญชีม้า
ทำ
แล้วก็ การดำเนินการเท่าที่คุยกันวันนี้เนี่ย
แต่จริงๆเราเคยเข้าไป แล้วเรา
ถ้าเกิดจะมีการป้องกันไม่ให้การเปิดบัญชีม้าเกิดขึ้นได้โดยง่ายตอนนี้เราทุกคนที่เปิดบัญชีเราก็ทราบว่าต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง
คือ เราพยายาม ไม่นั่ง เราก็ไม่ เราก็ทำ
แล้วก็ทราบว่ามันสะดวกอย่างไร
เพราะหนู
ถ้าจะให้ทางเจ้าที่ธนาคารเนี่ยมี
มันก็ต้อง
หลังพิงในการรองรับการตัดสินใจที่จะระงับการเปิดบัญชีบางบัญชีที่ต้องสงสัยเนี่ย
ไม่ถือว่าจำเป็น แต่คือ
ก็อาจจะต้องมีขั้นตอนที่ยุ่งยากมากขึ้นและอาจจะกระทบกับชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชน
แต่มันก็ไม่
นี่เป็นส่วนหนึ่งของการพูดคุยกันของคณะอนุกรรมาธิการกับธนาคารตอนนี้เหมือนกันเพราะถ้าเกิดจะปล่อยให้หน้าที่การเปิดบัญชีต้องเปิดให้ได้เยอะเพื่อเป็นผลงานของพนักงานและธนาคารเนี่ยก็จะเจอปัญหาว่าเกิดบัญชีม้าเกิดขึ้นมากมาย บัญชีม้าเนี่ยไม่ได้มีแค่บัญชีม้าบุคคลมีทั้งบัญชีม้าบริษัทผมเคยรับเคสหนึ่งเป็นบัญชีม้าที่ตลอดทั้งแถวที่ถูกใช้ในการหลอกลวงและโอนเงินเนี่ยเป็นเด็กอายุตั้งแต่ 13 จนถึง
ก็เริ่มทำสูตรใหม่ๆนะ
16 ปี
ตอนแรกเนี่ย
เป็นบัญชีที่พ่อแม่เปิดไว้ให้เด็กๆใช้เอาเงินไปโรงเรียนโดยปลอดภัยไม่ต้องพกเงินสด แล้วก็กำลังจะโดนข้อหาฟอกเงิน เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ดังนั้นเนี่ย การที่จะต้องมาทบทวนถึงมาตรการตั้งแต่การเปิดบัญชีจะทำอย่างไรเป็นเรื่องที่หนึ่งที่เราก็ให้ความสำคัญแล้วก็คำนึงผลกระทบเรื่องของการสกัดกั้นการโอนเงินผ่านบัญชีต่อบัญชี อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เราเองก็กำลังหาวิธีและมาตรการซึ่งก็ต้องชื่นชมว่าธนาคารเองก็มีความตั้งใจเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่มากพอที่จะสกัดกั้น มาตรการการโอนเงินที่อาจจะสามารถหมุนเงินได้ถ้ามีความจำเป็นเพื่อไม่ให้เงินของพี่น้องประชาชนถูกหลอกแล้วก็ไปสู่ปลายทางที่ไม่สามารถสกัดกั้นได้อีกต่อไป ซึ่งมันเป็นคำถามจากพี่น้องประชาชนที่ถามมา
แต่มัน
ผ่านทางทั้งอนุกรรมาธิการท่านอื่นและทางผมว่าทางพี่น้องประชาชนเนี่ย
สาย
เขามีความไว้วางใจว่าการเปิดบัญชี <coughs> กับธนาคารเนี่ย เงินของคนมีความปลอดภัยเงินเขาควรจะได้รับการปกป้องเขาเสียค่าธรรมเนียมให้ธนาคาร แต่ว่าการที่เมื่อถึงเวลาแล้วทางธนาคารเอง เมื่อลูกค้าหรือประชาชนของเขาเนี่ย ถูกหลอกลวงเงินออกไปเหตุใดการปกป้องเงินของพวกเขาที่ไว้ใจฝากไว้ธนาคาร จึงได้ ถูกปกป้องน้อยเหลือเกินก็เป็นคำถามที่เราเองก็ให้ความสำคัญแล้วก็จะพยายามผลักดันเรื่องนี้แล้วก็พูดคุยกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจะทำให้เงินของทุกคนที่อยู่ในบัญชีทุกบัญชีของทุกธนาคารมีความปลอดภัยสูงสุด นี่เป็นความมุ่งหมายที่เราเองก็ได้คุยกับทางธนาคารทุกธนาคารที่มาวันนี้ครับ ก็ทางพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามซักถามเพิ่มเติมไหมครับ